เปลี่ยนภาพถ่ายธรรมดาของเราให้กลายเป็นภาพป๊อปอัพ 3 มิติ
ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มีวิธีทำยังไงคลิปนี้ครูอั๋นมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับครูอั๋นในช่อง YouTube Idea สร้างสื่อด้วยมือถือ ในคลิปนี้นะคะ ครูอั๋นจะมีเทคนิคนะคะ วิธีการ
เปลี่ยนภาพถ่ายของเราให้กลายเป็นภาพป๊อปอัพ 3 มิติ
3 มิติ เหมือนตัวอย่างที่แสดงอยู่ด้านหลังครูอั๋นนี้นะคะ โดยครูอั๋นได้ไอเดียนี้มาจากช่อง About Boy ค่ะ โดยนะคะเราจะไปทำกันในแอปฟรีที่มีชื่อว่าแอป CapCut ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดพร้อมแล้วนะคะ ไปดูวิธีการเปลี่ยนภาพถ่ายของเราให้กลายเป็นภาพ 3 มิติพร้อมกันกับครูอั๋นในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ
Wow.
คลิกเข้าไปที่แอป CapCut ค่ะ จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือด้านบนค่ะ คลิกคำว่าโปรเจกต์ใหม่ตรงเครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปคลิกตรงคำว่ารูปภาพค่ะ โดยครูอั๋นจะพาเพื่อนๆทำอยู่ด้วยกัน 3 รูปภาพนะคะ เป็นตัวอย่าง ภาพแรกค่ะ คลิกครั้งที่ 1 ภาพแรก แล้วมาที่ด้านล่าง คลิกตรงคำว่าเพิ่มค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนภาพถ่ายธรรมดาของเรานี้ให้เป็นภาพป๊อปอัพ 3 มิตินะคะ ให้คลิกไปที่ layer รูปภาพค่ะ จะเกิดขอบสีขาวขึ้น แล้วจะเกิดแถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ ให้เราไปสไลด์แถบเครื่องมือด้านล่าง ไปที่คำว่าสไตล์ค่ะ คลิกตรงคำว่าสไตล์ เสร็จแล้วมันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมารูปภาพนะคะ ให้เราไปคลิกตรงคำว่าป๊อปอัพค่ะ ตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะว่ารูปภาพธรรมดาเมื่อกี้ของเรานั้นถูกเปลี่ยนเป็นภาพป๊อปอัพ 3 มิติเรียบร้อยแล้วนะคะ ท้ายภาพนั้นจะมีโลโก้ลายน้ำของเขานะคะ ให้เราคลิกไปที่ layer โลโก้ลายน้ำ ไปที่ถังขยะด้านล่างลบทิ้งค่ะ เราไม่ต้องการจะใช้นะคะ เราจะบันทึกรูปภาพที่ 1 ก่อนนะคะ คลิกไปที่หัวลูกศรด้านบนค่ะ ตอนนี้นะคะ ภาพที่ 1 เราถูกบันทึกในแกลเลอรี่รูปภาพของเราเสร็จแล้วนะคะ คลิกเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวออกไปดูที่แกลเลอรี่รูปภาพค่ะ อันนี้จะเป็นรูปภาพที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบนี้อีกสัก 2 รูปภาพค่ะ เพื่อที่ครูอั๋นจะพาเพื่อนๆทำลูกเล่นนะคะ เราก็คลิกกลับไปที่แอป CapCut ค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่แถบเครื่องมือด้านบน คลิกคำว่ารูปภาพค่ะ ไปนำภาพที่ 2 ที่เราจะทำเข้ามาค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเลือกแล้ว ไปที่ด้านล่าง คลิกคำว่าเพิ่มค่ะ ตอนนี้เราได้รูปภาพที่ 2 แล้วนะคะ คลิกไปที่ layer รูปภาพ ไปที่แถบเครื่องมือด้านล่าง ไปคลิกคำว่า Style ค่ะ ไปกดเลือกคำว่า Pop Up ค่ะ ตอนนี้ภาพถ่ายของเราก็เปลี่ยนเป็นภาพ Pop Up เรียบร้อยแล้วนะคะ ลายน้ำที่ตามมานั้นเราไม่ต้องการจะใช้ค่ะ คลิกไปที่ layer ลายน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่รูปถังขยะด้านล่างลบทิ้งค่ะ เราก็จะบันทึกรูปภาพที่ 2 เอาไว้ก่อนนะคะ คลิกไปที่หัวลูกศรด้านบนค่ะ ตอนนี้ภาพที่ 2 เราถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว คลิกเสร็จสิ้นค่ะ อีกหนึ่งรูปภาพนะคะครูอ่านจะทำอีกหนึ่งรูปภาพ ไปที่เครื่องหมายบวกโปรเจกต์ใหม่ ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนรูปภาพ ไปเลือกรูปภาพที่ 3 เข้ามาคลิกเลือก จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างคลิกเพิ่มค่ะ เมื่อได้รูปภาพเข้ามาคลิกเข้าไปที่ layer รูปภาพจะเกิดกรอบสีขาวขึ้น ไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างเลือกคำว่า Style ค่ะ แล้วไปเลือกคำว่า Pop Up ค่ะ ภาพเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาพ 3 มิติ Pop Up เด้งขึ้นมา ส่วนลายน้ำที่ตามติดมานั้นคลิกเข้าไปค่ะ ไม่ต้องการจะใช้งาน ไปที่ถังขยะค่ะ ลบทิ้ง บันทึกรูปภาพที่ 3 ของเราเอาไว้ค่ะ ไปที่หัวลูกศรด้านบนคลิกค่ะ ตอนนี้คลิกเสร็จสิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะในแกลเลอรี่รูปภาพของเรานั้น จะมี 3 รูปภาพที่เราทำไปเป็นภาพ pop-up นะคะ pop-up เด้งขึ้นเท่านั้นนะคะ ทั้ง 3 รูปภาพแล้ว ซึ่งในขั้นตอนต่อไปค่ะ ครูอั๋นจะพาเพื่อนๆ ไปทำ pop-up เด้งขึ้นแล้วเด้งกลับนะคะ โดยให้เราคลิกเข้าไปที่แอป CapCut อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือด้านบนคลิกคำว่าวิดีโอค่ะ แล้วไปเลือกวิดีโอนะคะที่เราทำไปเมื่อกี้ 3 รูปภาพที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ คลิกไปรูปภาพที่ 1 ที่ 2 วิดีโอที่ 3 ค่ะ แล้วไปกดตรงคำว่าเพิ่มค่ะ ตรงนี้นะคะในแอป CapCut ของเราก็จะได้รูปภาพหรือวิดีโอ Pop-up ที่เราทำ3มิติขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะจะเห็นว่ารูปภาพนั้นจะเด้งขึ้นมาเพียงอย่างเดียวนะคะ ทีนี้ครูอ่านจะพาเพื่อนๆใส่ลูกเล่นค่ะ เมื่อมีการเด้งขึ้นแล้วเราจะให้รูปภาพนั้นมันเด้งกลับไปอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ layer วิดีโอแรกค่ะ มันจะเกิดแถบเครื่องมือด้านล่างให้เราคลิกสไลด์ค่ะ ไปหาคำว่าคัดลอกค่ะ คลิกเข้าไปตรงคำว่าคัดลอก จะสังเกตเห็นนะคะว่า layer วิดีโอที่ 1 นั้นเกิดเพิ่มขึ้นมาอีก 1 วิดีโอค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ layer ที่เราคัดลอกมา จากนั้นไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ คลิกสไลด์หาคำว่าย้อนกลับค่ะ ตอนนี้ประมวลผลย้อนกลับให้เราแล้วไปดูค่ะว่ามันต่างกันยังไง ภาพแรกนั้น pop-up เด้งขึ้น อันนี้ pop-up เด้งกลับลงแล้วนะคะ ภาพที่ 2 นี้จะเด้งขึ้นอย่างเดียวยังไม่เด้งกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ภาพที่ 2 นั้นเด้งกลับลงมาอยู่ที่เดิมเหมือนภาพแรกที่เราทำค่ะ ให้เราคลิกเข้าไป layer รูปภาพที่ 2 ค่ะ จากนั้นไปสไลด์หาแถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ ไปที่คำว่าคัดลอก เกิด layer รูปภาพขึ้นมาอีก 1 รูปภาพหรือวิดีโอขึ้นมาอีก 1 วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปวิดีโอที่ 2 ที่เพิ่มขึ้นมา สไลด์ไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ ไปคลิกคำว่าย้อนกลับค่ะ ตอนนี้เขาประมวลผลให้เราครบแล้ว ลองดูค่ะ ภาพแรก pop-up เด้งขึ้น pop-up เด้งกลับ มันก็จะทำให้ภาพมีมิติขึ้นนะคะ ภาพสุดท้ายทำเช่นกันค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่แถบเครื่องมือด้านล่าง คลิกคำว่าคัดลอก มันจะเกิด layer เพิ่มขึ้นมาอีก1 layer คลิกเข้าไปที่ layer ที่เราทำการคัดลอกจะเกิดขอบสีขาวขึ้น ไปที่แถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ ไปคลิกคำว่าย้อนกลับ ตรงนี้นะคะอันนี้กดเพิ่มมาไม่เอานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ภาพแรกค่ะ pop-up เด้งกลับ ภาพที่2 pop-up เด้งขึ้น จากนั้นก็ pop-up เด้งกลับลงค่ะ ภาพที่3 pop-up เด้งขึ้น แล้วก็ pop-up เด้งกลับลง เสร็จแล้วมันจะมีลายน้ำติดมาเราไม่ต้องการใช้คลิกค่ะ แล้วก็ไปที่ถังขยะลบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รูปภาพเราครบแล้วนะคะ เราจะนำออกไปใช้งาน ก็คลิกไปที่หัวลูกศรด้านบนค่ะ ทำการบันทึกรูปภาพทั้งหมดค่ะ ตอนนี้เขาก็บันทึกรูปภาพของเราแล้วนะคะ คลิกเสร็จสิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่แกลเลอรี่รูปภาพ ไปดูได้เลยค่ะ ภาพเด้งกลับ ภาพที่2นะคะ ภาพที่3เด้งกลับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการทำภาพ pop-up 3 มิตินะคะ ให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูค่ะ มันจะได้เป็นการเพิ่มมิติให้กับรูปภาพของเราให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆทำแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ สามารถที่จะทิ้งข้อความถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครูอ่านจะกลับมาตอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ